ค่ะขั้นตอนการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube นะคะ ให้ไปยังวิดีโอบน YouTube นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นค่ะที่แถบ address bar นะคะ ให้พิมพ์คำว่า SS นะคะ ข้างหน้า YouTube เลยค่ะ ข้างหน้าตัว Y นะคะ พิมพ์เป็น SS นะคะ จะขึ้นไอคอนสีเขียวที่เป็นลูกศรนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เรากด Enter ค่ะ ก็จะไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ แล้วจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดไฟล์ คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกดาวน์โหลดแล้วนะคะ ไฟล์วิดีโอนะคะ ก็จะเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เราก็สามารถ Open นะคะ หรือว่า Show in Folder ได้เลยนะคะ เสร็จสิ้นวิธีการดาวน์โหลดจาก YouTube ค่ะ